สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ในเกมอะบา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 ครับ อะไรไม่รู้ครับ จะอะไรไม่รู้ เออ ผมก็ลองมาเล่นครับ ผมหาเจอใน เอ สิบ ก็เลยมาลองเล่น เออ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 
True story.
โอเค เยอะ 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 เพลงมันมากครับ ในการ ติ๊กต็อก กกโห กลายเป็นฟักทองครับ เกมนี้เถื่อนที่สุดในปัตตภี ตัวเลยวะเนี่ย โอ้โห ไปเลยครับ เรามาเล่นกัน เปิดตู้เซฟไปเลยครับ มาครับ มาด่านที่หนึ่งกันเลย อืม นี่ปะ หนึ่ง สี่ สอง ใช่ปะ ใช่ สอง หก สาม สาม สอง แล้วก็ห้า ได้ปะ แม่งเอ้ยหลอกนี่หว่า เอ้ย แม่งเกรียนว่ะ อ่ะ เก้าเก้าเก้าปะ อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว แปด เจ็ด แม่งเกรียนว่ะ เกมอะไรวะเนี่ย เออ ดูดบ้องอยู่ครับ เอ้ย เอ้ย ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว อ่ะ ดูให้หมดเลย ไงต่อ ขับรถปะ ไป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  ไงต่อวะ อ๋อ งอ งัว อะไรก็ไม่รู้ นี่คนอย่างผมนี่สมัยนี้เล่น โอ้โห ตายก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ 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 อย่า ฟังนั่งดิ อ๋อ รู้แล้ว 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 ก็ตรงนี้ อ้าว อะไรวะ อืม ไม่ใช่วะ แม่งเอ๋ย อะไรวะ อะไรกันครับ อะไรดี เฮ้ย เมื่อกี้แวบๆ เฮ้ย ก็ตายกันเลยทีเดียว โอ้น่า นี่เลยครับ ดึงปลั๊กออกแม่ง อ๋อ ทำไงดี เฮ้ย อะไรวะ อะไรได้มั่งเนี่ย <laughs> อะไรของมันวะเกม ขอบใจ อ้าว
ไก่
แล้วไงต่อ อะไรวะ เกมอะไรของมันเนี่ย โอ้ย ไหนลองอย่างนี้ดิ <laughs> แง่ เกม เกม เกมมันยังไงกันแน่ อ๋อ กว่าจะได้แม่งเอ้ย อ่ะ หมากัดทำไงดี กัดตูดตัวเองครับ กัดตูดเลย โอ้โห เจ็บไหม ไอหมาโง่ stop stop แม่งเอ้ย ต้องกดที่ป้ายปะ <laughs> เกมแม่งเกรียน ยังไงดียังไงดี คอขาด เกมอะไรของมันวะ ผมละเซ็ง เฮ้ย ยังไงกันแน่ ยังไงกันแน่ เกมเล่นลำบากนะครับ เกมที่สร้างมาโดย ความกวน
อาหารทั่วดิ
อะไรของมันวะเนี่ย
ย้อนกลับดิย้อนกลับดิอยากเดินหนีเมื่อกี้
โอเค เราก็มาจบกันแล้วนะครับ ด้วยเกมที่กวนๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย